ลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม ดาวความรักยังคงสถิตอยู่ที่ภพเรือนมรณะ แต่เป็นภพเรือนของดาวคู่มิตรใหญ่ ดาวพฤหัสสถิตอยู่ภพเรือนลาภะ ส่งผลด้านเสน่ห์มหานิยม ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส เดินผิดปกติบ่อยไปหน่อย คนโสดสนิทพบรักกับคนที่มีความแตกต่างกันมาก คิดว่าไม่น่าไปกันได้ แต่หัวใจมันเรียกร้องหากัน คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เขาค่อนข้างเอาแต่ใจ บางทีก็ทำนิสัยแย่ๆ คุณอยากตัดเขาแล้ว แต่เขาก็ไม่ยอมปล่อย คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ยังหาจุดกลับตัวไม่ได้ เหมือนต้องไปกันต่อเรื่อยๆ ยังลุ่มๆดอนๆ แต่ก็ไม่ยอมเลิกราค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่นะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวค่ะ ถ้าสนใจจะดูดวงส่วนตัว ก็สามารถทักไลน์มานัดคิวกันได้ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ ไม่ว่าจะทำนายดวงส่วนตัวหรือว่าดวงโดยรวม เกดไม่ได้มีญาณหยั่งรู้นะคะ แต่เป็นการอ่านสถิติให้ฟังค่ะ ก็คือถ้าดวงดาวเดินแบบนี้ หรือว่ามีไพ่ใบนั้นใบนี้ขึ้น ตามสถิติแล้วเคยเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟัง ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆค่ะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน ทำอีกคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำครึ่งปีนะคะ จะเป็นภาพรวมกว้างๆตลอดระยะเวลา หก เดือน ว่ามีดาวดวงไหนส่งผลกับดวงชะตาคุณในภาพรวมบ้าง ส่วนรายละเอียดในแต่ละเดือนเนี่ยจะทำแยกเอาไว้ให้ต่างหากเป็นดวงประจำเดือนค่ะ ก็สามารถติดตามรับฟังรับชมกันได้นะคะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวกรกฎลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ากรกฎ ฝั่งตรงข้ามคือภพเรือนปัตตนิเป็นภพเรือนความรัก สำหรับในช่วงครึ่งปีหลังนี้ไม่ได้มีดาวใหญ่ๆเสียเสียหายหายมาสถิตอยู่ที่ภพเรือนตนเอง แล้วก็ภพเรือนความรักนะคะ จะมีก็แต่ดาวจรที่จะจรผ่านเข้ามาในแต่ละเดือนค่ะ เราจะไปดูดาวใหญ่ๆที่สำคัญกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือดาวพระเสาร์ เพราะว่าท่านคือดาวความรักของคุณค่ะ ดาวพระเสาร์ยังคงสถิตอยู่ที่ราศีกุม สถิตมาตรงนี้เนิ่นนานแล้ว แล้วก็ยังจะสถิตต่อไปด้วย เป็นภพเรือนมรณะ เป็นภพเรือนเสียหายนะคะ แต่ว่าเป็นภพเรือนของดาวพระราหู ซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ของดาวพระเสาร์ ทำให้มันไม่ได้เสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็มีจุดดีๆอยู่บ้าง คนโสดสนิทก็พอจะพบรักได้บ้าง คนที่มีคนรักคนคุย ถ้าเกิดว่าพื้นดวงไม่ได้แย่จนเกินไป ความรักก็อาจจะไม่ถึงขั้นเป็นมรณะ แต่มันจะลุ่มๆดอนๆนะคะ บางทีคนรักก็เหินห่าง บางทีคนรักก็เจ็บป่วย บางทีก็มีเกณฑ์เดินทางไกล ไม่ค่อยได้เจอได้เจอกัน ใครก็ตามที่เป็นความรักระยะไกลอยู่แล้ว ถือว่าดี ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดไปเลย แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆกัน มันจะมีเรื่องจุกจิก มันจะมีเรื่องรำคาญใจ มีเรื่องไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันค่อนข้างบ่อยค่ะ จนทำให้ก่อเกิดความรำคาญใจด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็หมางเมินกันไปได้ แต่ก็ไม่เลิกราเพราะดาวพฤหัสยังส่งผลดีแก่ดวงชะตาอยู่ ดาวพฤหัสเนี่ยมาสถิตอยู่ที่ภพเรือนลาภะ ดาวพฤหัสเป็นดาวบุญ อยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าโยกหลังกับลัคนาของคุณนะคะ โยกก็คือนับไปสามนะ นับถอยหลังไป ลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ก็นับหนึ่ง สอง สาม นี่มาเจอดาวพฤหัสที่เป็นเลขห้าไทยตรงนี้ค่ะ ส่งผลให้คุณยังมีเสน่ห์ต่อคนรักอยู่มาก ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือคนคุยนะคะ คุณยังมีเสน่ห์ หรือถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนโสด คุณก็ยังมีเสน่ห์ต่อคนทั่วไป ต่อคนรอบข้าง ทำให้โอกาสที่จะก่อเกิดความรักเนี่ยก็ถือว่ามีค่ะ ทางด้านความรักเกิดใหม่ความรักสดใสคือ ดาวพระอังคารเนี่ยท่านก็เดินผิดปกติหน่อย ในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมสิงหา ก็เดินเร็วไปหน่อย ส่วนในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวา ก็เดินช้าหรือว่าเดินถอยหลัง ทำให้ความรักของคุณนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ค่ะ มันมีจุดที่เดี๋ยวดี เดี๋ยวเสีย บางทีสมองก็บอกคุณว่าไม่อยากจะไปต่อกับความรักแบบนี้แล้ว แต่ใจมันก็ทรยศ มันก็ยังไปต่อ มันก็มีความย้อนแย้งอยู่ในตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเราใช้แต่สมองอย่างเดียวเนี่ย เราอยากจบกับความรักและมันไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นแต่ถ้าใช้ใจเนี่ยใจยังบอกว่ามันยังมีโอกาส มันยังมีความหวัง อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่มีคนรักคนคุยเนี่ย เวลาที่เราจะตัดจากเขาไปจริงๆเนี่ย เขาก็ไม่ยอมตัดเราได้ง่ายๆ เขาก็ไม่ยอมปล่อยเราไปได้ง่ายๆ แล้วตัวเราเองก็ไม่ได้เข้มแข็งพอที่จะตัดเขาไปได้ง่ายๆ ไม่ได้มีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดที่จะตัดกันและกันออกไปอยู่ดี ทำให้ความรักความสัมพันธ์ก็เลยยังอยู่ในจุดที่ยังมีกันและกันอยู่ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีความหวาน ไม่ได้มีความสุขมากมายเต็มที่อะไรนัก คนโสดสนิทนะคะ มีโอกาสก่อเกิดกับความรักที่มาในรูปแบบของมรณะ ก็คือคนที่เขาอกหักรักคุดมาหนักๆเลย ที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเพิ่งเลิกลาหย่าร้างมาเลย อันนี้ก็มีโอกาสสูงมาก หรืออาจจะได้คนที่ต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนา อันนี้เห็นว่าโดดเด่นมากนะคะ กับการที่ดาวประจำความรักมาอยู่ในภพเรือนมรณะเนี่ยจะได้คนที่แตกต่างกันเยอะ ถ้าไม่ได้แตกต่างทางด้านชาติ ศาสนาอาจจะแตกต่างกันทางด้านอายุหรือว่าฐานะก็ได้ ถ้าคุณเป็นคนที่มีฐานะดีมากๆ คุณก็อาจจะได้คนที่ฐานะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรืออาจจะสลับกันก็ได้นะ ถ้าคุณกำลังมีปัญหาเรื่องการเงิน ฐานะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็จะไปเจอกับคนที่เขาฐานะดีมากๆ ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่กันคนละคลาส เราอยู่กันคนละจุดเนี่ย บางทีความรักความสัมพันธ์มันอาจจะพัฒนาไปได้ยาก มันก็เกิดความกังวลใจ แล้วก็เกิดจุดที่จะต้องปรับจูนกันอีกเยอะเลย ความรักถ้าก่อเกิดในช่วงครึ่งปีหลังเนี้ยจะเป็นความรักที่จะต้องมีปัญหาไปก่อน แต่ดวงดาวมันหนุนนำทำให้ก่อเกิดความรักได้ตามที่อธิบายไปค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เราจะใช้ไพ่เซตนี้ในการทำนายทั้งสามสถานะเลย เริ่มต้นกันที่คนโสดสนิทก่อนเลย มันมีไพ่ของคนรักเก่าที่จะวนเวียนกลับมาหรืออาจจะได้เจอเจอกับคนใหม่ แต่ว่าถ้าเป็นคนรักเก่าจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกัน อาจจะเป็นคนรักเก่าที่เป็นคนต่างชาติ หรือว่าต่างศาสนา เป็นคนที่อายุต่างกันเยอะๆ ตรงนี้มีโอกาสที่จะได้กลับมาใหม่นะคะ ไม่อย่างนั้นก็เป็นคนใหม่ๆเลย แต่ว่ามันมีความต่างกันตรงนี้ หรืออาจจะต่างกันที่ฐานะก็ได้ ซึ่งถ้าต่างกันที่ฐานะเนี่ยมีเกณฑ์ว่าคุณจะฐานะสูงกว่าเขานะ เพราะว่าไพ่ประจำตัวของคุณได้ไพ่ราชาถือเหรียญ ส่วนไพ่ของเขาเนี่ยได้ไพ่สองเหรียญนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้การก่อเกิดความรักมันก่อเกิดได้โดยการที่เราได้ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกัน แล้วมีความรู้สึกดีๆร่วมกัน เพียงแต่ว่าพอจะดำเนินความสัมพันธ์เนี่ยด้วยฐานะด้วยอะไรที่มันแตกต่างกันเนี่ยเชื้อชาติศาสนาเอ่ยอะไรเอ่ยทำให้ไม่ค่อยจะเป็นใจที่ทำให้คุณทั้งคู่เข้าอกเข้าใจกันได้ง่ายนะมันยังมีความแตกต่างที่คุณทั้งคู่จะต้องปรับจูนกันอีกเยอะเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาได้ไพ่ของคนที่หงุดหงิดขี้จุกจิกขี้รำคาญใจ อารมณ์เสียอารมณ์ร้อนได้ง่ายๆด้วย เวลาที่อะไรไม่ได้ดั่งใจ หรือเวลาที่ไม่ค่อยเข้าอกไม่ค่อยเข้าใจกันเนี่ยเขาดูว่าจะหงุดหงิดหัวเสียอารมณ์ร้อนได้ง่าย คุณก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ ถ้าก่อเกิดความรักในช่วงนี้เนี่ยเผลอๆจะได้คนลักษณะดั่งราชินีดาบ ก็คือคนที่เขาค่อนข้างจะขี้วีนขี้เวียงหน่อย ขี้หงุดหงิดหน่อย อารมณ์เสียได้ง่ายค่ะ มันก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ค่อยมีความราบรื่นเท่าไหร่ มันมีปัญหาอยู่เนืองๆที่จะต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ดูทรงแล้วเนี่ยก็ยังอยากจะไปต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่าถ้าเราใช้สมองคิดเนี่ยเราจะรู้สึกว่าคนนี้ทั้งฐานะเอ่ยทั้งเชื้อชาติศาสนาเอ่ยอะไรเอ่ยความแตกต่างตรงเนี้ยหรือเรื่องของอายุที่ต่างกันเยอะๆเนี่ยมันไม่น่าจะไปต่อกันได้ แต่กิจกรรมอะไรบางอย่างที่ทำร่วมกันและ passion ดีๆที่มีต่อกันนั้นเนี่ยมันทำให้คุณทั้งคู่รู้สึกฟรุ้งฟริ้งในหัวใจ มันเป็นน้ำหล่อเลี้ยงในหัวใจที่ก่อนหน้านี้คุณรู้สึกแห้งแล้ง คุณอาจจะเคยปลงปลงไปแล้วในเรื่องของความรักอาจจะเคยรู้สึกว่าไม่เอาแล้วเรื่องของความรักแต่พอมาเจอคนนี้มันก่อเกิดความหวังใหม่ๆที่เคยปลงมันก็เลยปลงไม่ได้แล้วตอนนี้เกิดความรู้สึกว่ามันน่าจะไปได้แต่พอพัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้ไม่เท่าไหร่ก็เริ่มมีความรู้สึกว่าปัญหามันจะเกิดแต่ถึงปัญหามันจะเกิดอย่างไรดูว่ายังอยากไปต่อด้วยกันทั้งคู่ไพ่ในใจลึกๆของคุณก็ยังได้ไพ่หกถ้วยซึ่งแปลว่ามันยังมีความรู้สึกดีๆที่หนุนนำที่เป็นน้ำหล่อเลี้ยงที่ทำให้คุณอยากจะสู้ต่อในครั้งนี้ไพ่ของเขาได้ไพ่สองเหรียญนี่คือ ไพ่ของคนที่ยังไม่สามารถจะตัดขาดจากคุณไปได้ ถึงแม้ว่าไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ของการหมุนเงินมือเป็นระวิงอาจจะมีปัญหาทางด้านการเงินอยู่ แต่ว่าในเรื่องของความรักเนี่ยเขาก็ไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆเหมือนกัน ทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะอยู่ในรูปแบบของการเป็นกึ่งคนคุยกึ่งเพื่อนเป็นลักษณะนี้ไปก่อน ยังไม่สามารถที่จะแปลงจากการได้เจอกันแล้วก็คุยกันแล้วก็ไปเป็นแฟนกันภายในช่วงครึ่งปีหลังนี้เลยเนี่ยยังไม่ได้ ยังได้ไพ่เก้าเหรียญอยู่เก้าเหรียญก็คือมีกันและกันอยู่แต่ยังให้สถานะแก่กันและกันไม่ได้ เกิดจากว่าตัวคุณทั้งคู่อ่ะมันมีความแตกต่างกันเยอะ มันต้องใช้เวลานานมากๆในการที่จะปรับจูน ซึ่งไพ่จบไพ่สรุปก็บอกมาเป็นในๆแล้วว่านานในที่นี้อาจจะสักประมาณ หกเจ็ด ปีเลยนะคะ เพราะว่าตามสถิติแล้วไพ่ใบนี้คือไพ่ของคนที่จะได้รับความสมหวังในที่สุดแต่ต้องรอคอยเนิ่นนาน ในเมื่อคุณเพิ่งพบกันในช่วงครึ่งปีหลังนี้ แต่ว่ามันยังต้องใช้เวลาในการปรับจูนกว่าจะเข้าที่เข้าทาง กว่าจะเสถียรกว่าจะ smooth ราบรื่นเนี่ยก็อีกเจ็ดปีข้างหน้า คุณก็ต้องคิดแล้วล่ะว่าคุณอยากที่จะไปต่อกับคนนี้ไหม อีกนานมากเลยนะคะ ที่คุณทั้งคู่จะสามารถปรับจูนกันได้ แต่ถ้าคุณไม่ได้อยากจะพยายามกับคนนี้เนี่ย เรื่องราวความรักของคุณมันก็ยังไม่ง่ายอยู่ดีในเร็วๆนี้ เพราะดาวความรักจะยังอยู่ในภพเรือนเสียหาย ในภพเรือนมรณะ ต่อไปจนถึงประมาณต้นปีหกเก้าเลย ปีหกแปดจะมีการย้าย แต่ก็ย้ายไปย้ายมายังไม่เสถียรเท่าไหร่ ย้ายออกจริงๆคือต้นปีหกเก้า ดังนั้นเนี่ยอย่างเร็วที่สุดที่คุณจะเจอเจอความรักที่ smooth กว่านี้ได้ก็ต้องไปรอตอนนั้น แต่ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคนนี้แหละมันใช่ แล้วมีความต้องการที่จะจูงมือกันให้แน่นพอ เพื่อฟันฝ่าอุปสรรคไปในอีก หกเจ็ด ปีข้างหน้าได้ ก็ลองให้โอกาสกับคนนี้ดูก็ได้ค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ ไพ่ประจำตัวของเขาเนี่ยได้ไพ่ราชินีดาบ เป็นไพ่ของคนที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยจะยอมคุณเลย แล้วตัวของคุณเองเนี่ยก็ได้ไพ่แฮงแมน มีความรู้สึกว่ามันหน่วงความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ไปสู่จุดหมายปลายทางสักที แฮงแมนคือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ แต่คุณรู้สึกว่าคุณก็เดินมาเนิ่นนานแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะไปถึงปลายอุโมงค์สักที เห็นแต่แสงสว่างลิบหรี่ลิบหรี่อยู่ไกลๆทำให้เริ่มทดท้ออยู่เหมือนกัน ความรู้สึกเนี่ยยังรักเขาอยู่ แต่สมองเนี่ยบอกว่าควรจะผละออกไปจากเขาได้แล้ว แต่พอเรารู้สึกว่าเราอยากจะผละออกไป เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะห่างๆออกไป แต่ถึงขั้นตัดไปเลยแบบหักดิบเนี่ยคุณก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะในใจลึกๆของคุณยังได้ไพ่หกถ้วย แปลว่ายังต้องการเขาอยู่ คุณจึงไม่สามารถจะตัดเขาไปเลยแบบทันท่วงที วิธีการของคุณก็คือค่อยๆถอย ค่อยๆถอย แต่พอเขารู้ตัวว่าคุณค่อยๆถอย เขาก็จะเริ่มดึงคุณกลับมาใหม่ ก็ไม่ได้ปล่อยให้คุณไปง่ายๆ เพราะเขาได้ไพ่สองเหรียญ นี่คือไพ่ของการที่ยังวนเป็น infinity ยังวนอยู่กับคุณอย่างนี้แหละ จึงยังเป็นความรักที่ยังหาจุดจบ หรือยังหาบทสรุป หรือยังหาทางออกอะไรไม่ได้ มันก็ยังวนๆอยู่ในลักษณะที่เป็นคนคุยกันไปเรื่อยๆ ไม่พัฒนาไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจน แต่ก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนไกล อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่หายหายกันไปบ้าง แต่ก็อาจจะเป็นแค่เวลาสักอาทิตย์สองอาทิตย์ แล้วก็ต้องวนกลับมาใหม่ ดังนั้นเนี่ยความรักความสัมพันธ์ยังอยู่ในจุดที่คือสมองอ่ะมันบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่แล้วล่ะ มันไปต่อได้ยากลำบากมากเลย แต่ใจมันยังตัดไม่ได้ แต่ถ้าคุณรับได้กับความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องมีสถานะนะคะ รับได้แล้วก็ไม่ได้ไปคิดเยอะ ไม่ได้จุกจิกรำคาญใจสามารถปล่อยวางได้ ว่ามันคงจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละ ไม่ว่าจะเป็นด้วยสิ่งแวดล้อมรอบข้าง ที่ทำให้คุณทั้งคู่ให้สถานะแก่กันชัดเจนไม่ได้คนนึงอาจจะเป็นหัวหน้าอีกคนเป็นลูกน้อง แล้วถ้าเกิดว่าคบหากันเดี๋ยวจะเป็นที่คอรหาแก่คนรอบข้างก็เลยไม่สามารถจะชัดเจนได้ หรืออาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าเราเข้ากับสังคมพี่น้องเพื่อนฝูงพ่อแม่เขาไม่ได้ หรือเขาเข้ากับสังคมเราไม่ได้ ก็เลยไม่อยากคบหากันเปิดเผย ถ้ามันเป็นเหตุผลอะไรแบบนี้นะคะ แล้วคุณรับได้ที่มันจะคบกันไปแบบไร้สถานะ มันไปกันได้เรื่อยๆนะคะ กับคนนี้นะ เพียงแต่ว่ามันจะไม่เห็นจุดที่จะเปลี่ยนแปลง มันก็เป็นแบบนี้แหละ มันเป็นแบบนี้มา แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ต่อไป ถ้าคุณยังไปต่อกับคนนี้ แต่ว่าถ้าถามว่าคุณไม่อยากไปต่อกับคนนี้ ต้องการคนใหม่ มันก็จะยังไม่มีมาในเร็วๆนี้นะคะ แล้วดูทรงแล้วเนี่ยใจของคุณน่ะยังไม่ตัดหรอก ยังตัดไม่ได้กับคนนี้ ก็คงยังต้องไปต่อแบบกระท่อนกระแท่นแบบลุ่นๆดอนๆ เดี๋ยวดีเดี๋ยวเสีย แต่ก็ยังมีกันและกันอยู่ค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ คนรักเนี่ยไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่คุณเท่าไหร่นะคะ เผลอๆเนี่ยเอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็อยากให้คุณไปดูแลเอาใจใส่เขานะคะ มันมีเรื่องของการปรับ balance ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เลย ไม่ค่อยสมดุลเลยนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของเวลาที่ไม่ค่อยตรงกันด้วย ก็ดูว่าคุณก็ขยันขันแข็งในการทำงาน เขาก็ขยันขันแข็งในการทำงานเหมือนกัน เลยทำให้คุณทั้งคู่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาตรงกันเท่าไหร่เนี่ย ชีวิตความรักมันไม่ค่อย balance เวลาได้ไพ่สองเหรียญเนี่ยสองเหรียญมันคือ infinity ก็จริง มันคือการที่ยังมีกันและกันอยู่ แต่ว่าสองเหรียญคือคนที่ยืนแบบขาข้างนึงอยู่บนพื้น ขาอีกข้างนึงยกขึ้น แปลว่ามันยืนแบบโยกเยก มันไม่ได้มีความมั่นคง ความรักความสัมพันธ์จึงทำให้คุณไม่ได้สบายอกสบายใจว่ามันจะมั่นคงกันไปตลอด เพียงแต่ว่าตอนนี้มันก็ยังไปกันได้เรื่อยๆ ตัวคุณเองเนี่ยบางทีคุณก็อยู่ในจุดที่ก็อยากจะเลิกลาเหมือนกัน เพราะว่ามันไม่มีความสุขความรักมันไม่ค่อยฟินเท่าไหร่ แต่พอจะเลิกเขาจะกลับมาทำดี เขาเหมือนจะรู้รู้ว่าเราเริ่มตีตัวออกห่างนะ เขาก็จะมาทำดี จะมาอ่อนโยน จะมาดูแลเอาใจใส่ พอเขาเริ่มมั่นใจแล้วว่าเราไม่ไปไหน ก็จะเหินห่างไปอีก มันจะเป็นอย่างเงี้ยวนไปวนมาไปเรื่อยๆเลย หาจุดกลับตัวไม่ได้ แล้วคุณก็ต้องเดินดำเนินต่อไปเรื่อยๆ จะถอนตัวก็ไม่ได้ จะไปต่อก็ไปแบบกระท่อนกระแท่น แต่ทรงแล้วเนี่ยก็คือมันต้องไปต่อ เพราะมันยังไม่มีจุดกลับตัวนะ ตัวคุณเองเนี่ยถึงสมองจะบอกว่ามันไม่ใช่ความรักแล้วล่ะ มันเป็นเรื่องของการยึดติด มันเป็นเรื่องของเขาอาจจะพึ่งพาอะไรคุณอยู่ หรือเขาและคุณมีพันธะภาระอะไรบางอย่างที่ทำร่วมกันอยู่ ไม่ว่าจะเลี้ยงลูกร่วมกัน ทำธุรกิจร่วมกัน จุดตรงนั้นน่ะที่มันยึดคุณทั้งคู่ไว้ ซึ่งอันที่จริงแล้วอ่ะจุดตรงนั้นเนี่ยถ้าแมนว่าแยกออกมาเนี่ยมันก็มีหนทางนะคะ สมองยังบอกเลยว่าถ้าทำธุรกิจร่วมกัน แล้วถ้าเกิดว่าเราแบ่งธุรกิจมันก็แบ่งได้เพียงแต่ว่ามันยุ่งยากหน่อยเราต้องไปติดต่อทนายไปทำเรื่องนู่นนี่นั่นต้องคุยกับเขาว่าจะแบ่งธุรกิจอย่างไร หรือถ้ามีลูกร่วมกันถ้าคุณจะแยกกัน จริงๆแล้วมันก็สามารถคุยกันได้ว่าเราจะช่วยกันเลี้ยงลูกอย่างไร แบ่งกันเลี้ยงลูกอย่างไร จริงๆแล้วอ่ะมันทำได้หมดนั่นคือสมองบอก แต่หัวใจยังบอกว่ายังอ่ะยังไม่อยากแยกยังอยากอยู่อย่างนี้ไปก่อน ยังหาจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันจะต้องแยกกันน่ะไม่ได้ แต่จุดที่ดำเนินไปเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะลุ่มๆดอนๆไม่ค่อยชุ่มชื่นหัวใจเท่าไหร่ค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องเล่าสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่มุมบนของคลิปนี้นะคะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ นิยายของเกดมีขายอยู่ในเว็บ เมบ อีบุ๊ก นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ละค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ